เลยตวนผู้เพิ่นมาแต่อู้บอกอุบลก็มา
นั่น อาไห้ <laughs> แม่แตนไห้แล้วพี่น้องเรียกตัวเรียกตัวลูกๆนะพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้กะ ใจหายนะครับ เพราะว่างานยกเลิกกระทันหันนะครับ พี่น้องเฮาก็ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าเฮาก็ต้องเก็บเวทีเก็บหยังนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเพิ่งมาสั่งให้ยกเลิกตอนประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ผม คือแต่แบบเวทีเฮาแล้วเบิดแล้วนะครับ ผมพี่น้อง นะครับ
เตรียมหยังแบบ บ่นานจะมาบอกมันไม่เข้ามาหอดตั้งแต่หาโมงเช้าเอา คันว่าสิบ่ให้เล่น
ขณะที่บอกยกเลิกแล้วพุ่นแต่บ่ทันเฮาตั้งแต่ว่าได้ตั้งเวทีพุ่นแม่นบ่
อ้อคันว่าสิบ่ให้เล่น เฮาก็สิบ่ได้เอาของลง
อ่า
อันนี้จะว่าหาโมงหกโมงยังบอกมาหาเฮาอยู่
อาไห้ ไห้เฮ็ดอีหยัง
เสียใจเนาะ
เออ ตัวแล้วแล้วบ่ล่ะติ
ตั้งเว้ย เออกับข้าวกับน้ำบ่ได้เสียดายเฮ็ดเลี้ยงลูกเต้าอยู่แล้ว
เออ
เลยตวนผู้เพิ่นมาแต่อู้บอกอุบลก็มา
นั่น อาไห้ <laughs> แม่แตนไห้แล้วพี่น้องเรียกตัวเรียกตัวลูกๆนะพี่น้องบรรยากาศทีมงานคอนวอยอาจารย์นักดนตรี เขากำลังเก็บของนะครับ นี่หลังเวที นะครับก็กำลังเก็บของ ทีมงานขนเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดแล้วนะครับ พี่น้องเฮ็ดแล้วเบิดแล้ว แต่ว่าก็ต้องได้ยกเลิกนะครับ ผม ตามสถานการณ์นะครับ พี่น้องเนาะสถานการณ์บ้านเมืองมันทันปกติปานใดนะครับ ผม อืม สร้างแต่งหน้าก็มาแล้ว แต่ว่าก็ได้ยกเลิกนะครับนี่ อ่า ไอ้เต้าเกลุกไอ้เต้าหุ่นหมี นะครับพี่สอดอ
มีเด้อ
พี่สอดอ ยกเลิกนะครับพ่อก็ต้องเก็บเต็นท์กลับบ้านนะครับ พี่น้องเก็บเต็นท์กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านเฮา
ก็พ้อกันอยู่สารคามเด้อครับ
พอกัน ครับอยู่บลบือนะครับอื่น
ระบือแล้วก็ต่อด้วยกาฬสินธุ์นะครับ
เออ <laughs> ได้เก็บอีหลีพ่อเฮา โอ้ยนะ เก็บอีหลี เป็นจั่งใดม่วนบ่
มวนแล้วเนาะซ้อมตัวบางหัน
ถึงเอาขึ้นเอาลงม่วนม่วนบ่เนี่ย
ซ้อมไหม
เออ
มันไหมอยากเฮ็ดงานไหมก็เลยเอาลงมาซื้อ
อืม มื้อนี้ได้ได้เครื่องบ่มื้อนี้
นะ
ได้บ่ค่าตัว <laughs> ก็สิให้อยู่ดอกตีเนาะติ ไงครับที่งานยกเลิกวันนี้แม่จอด
<laughs> รู้สึกว่าแบบจัดของไว้อย่างดีค่ะแบบว่าก็ได้เก็บของกลับมา
เออ แต่ว่าเสียดายเนาะแทนที่สิได้มีงานได้เงิน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
งานก็ยกเลิกนะครับ นี่แดนเซอร์เฮานะครับ เก็บของเมียเฮือนมาลูก มานั่งเฮ็ดอีตำงับอิหยังอยู่นี่
ชาร์จแบตค่ะไปหมด
คือบ่หานั่งแนวมานั่งดีๆ เก็บของเมือเฮือนบนเมือเฮือนบ่แล้ว อืม แล้วพี่น้องชีวิตหมอลำเฮา ไปไสน่ะ รู้สึกไงมื้อนี้
สะพายกระเป๋ากลับบ้านเราสารคาม
เออ เออ นั่น
ชิวๆไกลหน่อยไกลหน่อย
เออ
ชินแล้วไหม
เออ
ชาจนชิน
เออ ไปไป รู้พอรู้สึกไงมื้อนี้งานยกเลิก
มื้อนี้ดีใจหลาย
ก็ดีใจ
ดีใจ
อืม ยังก็วางสั่น
ดีใจอย่างเต็มที่เลย
เออ
นี่แหละอาการของคนดีใจ
<laughs>
ลงทุนไปมื้อนี้บ่แม่นน้อยๆ
เออเออ ได้หยังแน่มื้อนี้
แต่ความเสียใจ
อืมบอกคือว่าเพิ่นว่าซื้อหยังใหม่มื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้ลงทุนซื้อของหลายอันหลายแนว
เออ ซื้อของหลายอันหลายแนวว่าสิเอามาแสดงให้พี่น้องเบิ่งหน้าเวทีก็บ่ได้แสดงซ้ำมื้อวานซื้อสินไหมเบิดแต่ว่าจักบาท
แม่น อันอุ๊ย
โอ้ ย
นางเอกเชอรี่ซื้อให้
โอ้ยเป็นบุญยอดเออ
ลูกสาวนางเอกใจด
เห็นแต่นั่งเห็นีแต่นั่งเงียบอยู่
หยิบอยู่เมื่อคืนนี่หยิบตรง
เออ เออ
นางเอกเชอรี่ซื้อสินไหมให้พ่อ
แหม่
ผืนหนึ่ง
โอน
ราคาพันพันบาทนี่ล่ะประมาณพันหนึ่งนี่ล่ะไหมแท้
พันพันบาท อืม
งามหยิบแล้วหยิบตรงแล้ว
เห็นเออ ได้ใส่ไปเมื่อคืน
มื้อคืนบ่ได้ใส่หาเสื้อบ่ทันน่ะ
นั่นว่าสิมาใส่มื้อนี้
ว่าสิใส่มื้อนี้มื้อนี้ไปหาเลาะซื้อเสื้อพี่น้องเสื้อเขาละว่าสองร้อยแหม
โอ้ ยเนาะ เออ
อันเสื้ออันสิเป็นทรงอันสิมาใส่กับสินไหมผืนนั้น
เออ สรุปไหม
บ่สิเอาเสื้อธรรมดา
อ๋อ
อันมันเป็นทรงของมันน่ะนะเสื้อลูกไม้ก็คันก็มีอยู่คันนุ่งแล้วมันคือผู้เฒ่าโพด
อ่า เออ
บึงเป็นวัยรุ่นสิไปใส่
อ๋อ
เสื้อผู้เฒ่ามันก็บ่คือเนาะ
เออนั่น
บ่คือ
ไปเฮากลับบ้านเฮา
ตา จับพระนคร
เออ